สบายดี ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆ ทางช่องยูทูบ สายลมถิ่นเซโน Channel เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้มาพบกับสายลมคือเก่าในคอนเทนต์ที่ว่า มื้อนี้ก็คือฮู้นำกันพี่น้อง จะมาเฮ็ดคอนเทนต์เกี่ยวกับสินค้าไทย ชิ้นไหนบ้างเนาะ สินค้าไทยชิ้นใดบ้างที่สายลมใช้เป็นประจำในชีวิตประจำวันพี่น้องเนาะ มาในลุคใหม่นี่ทุกคน ใส่แว่นเนาะ เพราะว่าเป็นหยังจึงใส่แว่น มันเจ็บตาพี่น้องเนาะ เจ็บตาแฮงละ เป็นเคืองๆ ตาหลายๆ มื้อแล้ว ก็เลยใส่แว่นพอป้องกันแสงแหน่นิดนึงในการถ่ายคลิปในมื้อนี้ก็ได้เนาะทุกคนเนาะ จั่งใดก็ขอโทษขออภัยนำพี่น้องหลายนะ ในมื้อนี้สำหรับการใส่แว่นนะพี่น้อง ใส่แว่น <laughs> เนาะ ก็คือว่าพี่น้องเนาะ มื้อนี้จะเฮ็ดคอนเทนต์ ในนี้คอนเทนต์ก็คือสินค้าไทยที่สายลมใช้เป็นประจำในชีวิตประจำวันพี่น้อง ที่ขาดบ่ได้แหละเนาะ ก็คือฮู้นำกันพี่น้องเนาะ สปป.ลาว เป็นประเทศที่ว่าบ่มีโฮงจักรโฮงงานหลาย บ่มีสินค้าหลายปานใดพี่น้อง สินค้าบางชนิดที่เลยจำเป็นต้องได้นำเข้าจากประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะ จึงได้นำเข้าจากประเทศไทยเนาะพี่น้อง แต่ว่าพี่น้องหลายๆ คนอาจจะสงสัยเนาะ เป็นหยังว่า สปป.ลาว จึงนำเข้าสินค้าจากประเทศไทยพี่น้องเนาะ จึงนำเข้าสินค้าจากประเทศไทย เป็นหยังจะบ่นำเข้าจากเวียดนาม จากจีนเนาะ กัมพูเชีย อิหยังต่างๆ ประมาณนี้พี่น้อง ก็คือฮู้นำกันพี่น้องเนาะ สปป.ลาว กับเมืองไทยเป็นประเทศที่มีฮีตคองประเพณีวัฒนธรรมคล้ายๆ กันเนาะ มีภาษาที่คล้ายๆ กัน หลายๆ อย่างคล้ายๆ กันเนาะ บาดนี้แหละ ส่วนการเดินทางนะพี่น้องเนาะ การเดินทางระหว่างเมืองไทยกับเมืองลาวนี่ก็ มันก็สิค่อนข้างสะดวกกว่าเนาะ อันนี้ก็ตามที่สายลมเข้าใจเด้อพี่น้องเนาะ น่าจะเป็นประมาณนั้นเนาะ เป็นหยังจึงนำเข้าจากไทย ก็ย้อนว่าคือนี่แหละนะพี่น้อง เพราะว่าลาวกับไทยนี่มีวัฒนธรรม มีฮีตคองประเพณีเนาะ มีภาษาการปากเว้า มีภาษาการนำใช้หยังต่างๆ มันคล้ายๆ กันทุกอย่าง เว้าจาเข้าใจกันเนาะ สำหรับคนลาวคนไทยเนาะ เพราะฉะนั้น หรือว่าการเดินทางก็ง่ายพี่น้องเนาะ สะดวกสบายสำหรับประเทศลาวกับประเทศไทยนะพี่น้องเนาะ แล้วก็สินค้า ส่วนหลายแม่นคนลาวนี่จะนำเข้าสินค้าจากประเทศไทย แล้วก็นิยมสินค้าจากประเทศไทยพี่น้อง เพราะว่าสินค้าจากประเทศไทยนี่เป็นสินค้าที่ดี มีคุณภาพพี่น้องเนาะ มีคุณภาพหลายๆ บ่ว่าจะเป็นสินค้าต่างๆ พี่น้อง จะประมาณนั้นทุกคน มื้อนี้สายลมสิมาให้เบิ่งหลักๆ เนาะ สินค้าที่ อันนี้ก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ที่สายลมได้ใช้ในชีวิตประจำวัน ก็เลยว่าอยากให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันว่ามันมีหยังแหน่พี่น้องเนาะ ก็คือนี่แหละหลักๆ เนาะ เดี๋ยวจะให้พี่น้องได้เบิ่งกันพี่น้อง นี่เนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็คือสินค้าที่ว่าสายลมใช้เป็นประจำในชีวิตประจำวัน จะมีประมาณนี้ จะมีอีซี่นะ อันนี้เป็นผงซักฟอกพี่น้อง สิ่งที่ขาดบ่ได้ชีวิตประจำวัน <laughs> ต้องได้ซักผ้านะพี่น้องเนาะ อันนี้ราคาก็ประมาณอยู่ ตกอยู่ประมาณ 26 บาทเนาะ ถ้าเป็นเงินไทย เป็นต้นราคาเงินลาวที่สายลมซื้อตอนนี้ มันสิถืกอยู่ 13,000 กีบพี่น้อง 13,000 กีบ ตกเป็นเงินบาท นี่ซื้ออยู่ลาวเด้พี่น้อง ราคาอยู่ลาวเด้พี่น้อง 13,000 กีบ ตกเป็นเงินบาทก็ประมาณ 26 บาท ประมาณนี้ทุกคนเนาะ เพราะว่าตอนนี้ก็เรทมันจากสูงเนาะ ก็เลยเฮ็ดให้มันแพงราคาบ้านเฮาบ้านสายลม นี่จะเป็นครีมทาผิวต่างๆ พี่น้องเนาะ จะเป็นอีหยังนี่เนาะ เภสัช นี่ประมาณเกือบ 20 บาทคือกันนี่พี่น้อง ราคาเนาะ อันนี้คือกันพี่น้องนี่เนาะ ราคาประมาณเดียวกันเบิดพี่น้อง ราคา 20 กว่าบาทตัวนี้เนาะ 20 กว่าบาทนี่นะเนาะ ประมาณนี้ ส่วนตัวนี้อยากแพงหน่อยหนึ่งพี่น้อง เกือบเข้า 100 บาท มาซื้ออยู่บ้านสายลมนี่ จะเป็นวัสลินเนาะ อันนี้บ่แม่นเป็นการโฆษณาเด้อ อันนี้เป็นสินค้าที่สายลมใช้เป็นประจำ เกือบ 100 กว่าบาทเด้พี่น้อง นี่ประมาณ 80-90 บาทเพิ่นซื้อนี่พี่น้องเนาะ เป็นเงินนะ เงินบาทนี่พี่น้อง เป็นเงินบาท ถ้าเงินกีบก็ประมาณ 45,000 กีบ ประมาณนี้ทุกคน ส่วนตัวนี้จะเป็นแชมพูเนาะ <laughs> แชมพูนี่ใช้ทุกวันเลยพี่น้อง ขาดบ่ได้เนาะ นี่ก็จะมีหลายยี่ห้อพี่น้อง แต่ว่าอันนี้จะเป็นยี่ห้อหนึ่งเนาะ ที่สายลมซื้อมาใช้ในตอนนี้ ก็แม่นตัวนี้จะเป็น Head and Shoulder นะ ประมาณนี้ทุกคนเนาะ นี่เป็นสินค้าหลักๆ ที่สายลมใช้ในตอนนี้ แต่ก็จะมีอีกหลายชนิดเด้อพี่น้อง มีอีกหลายอย่างที่สายลมใช้ แต่ว่าตอนนี้ให้เบิ่งตอนนี้ส่ำนี้ก่อนนะพี่น้องเนาะ วันนี้โรลออนนี่ก็ขาดบ่ได้สำหรับผู้ชายอย่างสายลม ได้เป็นป้องกันกลิ่นจักแร้นะพี่น้องเนาะ ขาดบ่ได้พี่น้องเนาะ โรลออนนี่เนาะ ประจำวันเลยตอนนี้เนาะ ประมาณนี้ทุกคน นี่คือการได้ทาหลังอาบน้ำเนาะ ประมาณนี้ ทานิดนึงนะ ก็บ่ทาหลายดอก สายลมก็ได้ เพราะว่ามันป้องกันผิวแห้งนะ ผิวแห้งเนี่ยนะพี่น้องเนาะ ก็คือสายลมเว้านะพี่น้องเนาะ เป็นหยัง สปป ลาวจึงนำเข้าสินค้าจากเมืองไทย กะอันนี้ก็ตามความเข้าใจของสายลมเอง ก็ย้อนว่าคือสายลมเว้านะพี่น้อง มันเป็นแบบลาวกับไทยเฮา มันก็การเดินทางไปมามันก็สะดวกกว่าเนาะ ประเทศอื่นก็บ่ปานใดพี่น้อง จีนบ่เนาะ เมียนมาบ่ กัมพูชาบ่ ประมาณนี้ก็บ่ปานใด เพราะเฮาก็เดินทางมาไปยากมายาก บ่ค่อยสะดวก แต่ว่าเป็นเมืองไทยเนาะ ลาวไทยนี่ถือว่าการเดินทางไปมาหาสู่กัน มันสะดวกสบายดีพี่น้องเนาะ แล้วก็ภาษาการปากเว้า ก็เว้ากันเข้าใจโลดพี่น้อง บ่ต้องมีล่ามแปล บ่ต้องมีหยังต่างๆ ว่าง่ายๆ ซะเนาะ เฮาเว้ากันแล้วก็คนไทยเข้าใจ คนลาวเข้าใจกันเอง วันนี้ประมาณนี้ทุกคน บ่จำเป็นต้องสิต้องมีล่ามแปลเนาะ แล้วก็คือว่าอะไรพี่น้อง สินค้าไทยเป็นสินค้าที่มีคุณภาพเนาะ สินค้าดีมีคุณภาพ คนลาวเชื่อมั่นเนาะ คนลาวมักใช้ประมาณนี้พี่น้อง สำหรับสินค้าไทยเนาะ มีคุณภาพดีจริงๆ บ่เป็นแต่ว่าสินค้าใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยพี่น้อง สินค้าอื่นยังต่างคือกัน เครื่องใช้ไฟฟ้าหยังต่างๆ เนาะ เครื่องใช้ไฟฟ้า รถยนต์ต่างๆ ทุกอย่างนี่แม่นคนลาว คันแม่นว่าเป็นของไทยนี่ถือว่าเป็นของดีโลดเนาะ สำหรับพี่น้องชาวลาวเนาะ ทุกคน จะประมาณนั้นเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้แม่นสายลมเองก็สิได้จบเพียงเท่านี้พี่น้อง ขอบอกขอบใจทุกๆ การติดตามรับชมของพี่น้องเบิดทุกคนทางช่องยูทูบสายลมถิ่นเซโน Channel สำหรับคลิปนี้นะพี่น้องเนาะ สายลมเองก็บ่มีหลายพี่น้อง พี่น้องท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องที่บ่ทันกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ก็อย่าลืมพี่น้อง อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสายลมถิ่นเซโนในการเฮ็ดคลิปต่อไปพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้สายลมเองสิได้จบเลยพี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สบายดี